สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน เราเดินทางมาถึงบทสรุปของซีรีส์ปัญหา เอ ไอ และสิทธิบัตร กับผมธีรยุทธ์บานชน ในรายการ AI HackLife เป็นรายการมาแชร์การใช้ เอ ไอ Agentic เอ ไอ เพื่อค้นพบทางรอดทางลัด มาประยุกต์ใช้เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิต และการทำงานให้ดีขึ้นอย่างก้าวกระโดด ในตอนที่แล้วเราได้เห็นแล้วว่า การปฏิเสธ เอ ไอ ในฐานะผู้ประดิษฐ์ทำให้เกิดความเสี่ยงที่นวัตกรรมล้ำค่าจะไร้การคุ้มครอง กฎหมายไม่ใช่วัตถุที่หยุดนิ่ง แต่เป็นสิ่งที่ต้องปรับตัวตามการเปลี่ยนแปลงของโลก เมื่อ เอ ไอ กลายเป็นนักประดิษฐ์ เราในฐานะผู้ใช้และนักพัฒนา เอ ไอ ต้องทำอย่างไร แนวคิดบุคคลอิเล็กทรอนิกส์จะช่วยได้ไหม ที่สำคัญที่สุด การติดตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง คืออาวุธสำคัญที่จะทำให้คุณไม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ในโลก เอ ไอ ที่กฎหมายกำลังพลิกผัน จากผลการศึกษาของคุณอรณิชาสวัสดิชัย และคุณอารยาสิงห์สงบ ได้สรุปผลที่ชี้ให้เห็นว่า หากเราปล่อยให้กฎหมายสิทธิบัตรเป็นไปตามเดิม มันจะเป็นอุปสรรคต่อการนำนวัตกรรมที่เกิดจาก เอ ไอ มาใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ ซึ่งส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโดยรวม ดังนั้น นักวิชาการจึงได้เสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาที่สำคัญเพื่อปิดช่องว่างทางกฎหมายนี้ แนวคิดบุคคลอิเล็กทรอนิกส์และการโอนสิทธิ สถานะบุคคลอิเล็กทรอนิกส์ ElectronicPerson แนวคิดนี้กำลังถูกพิจารณาในหลายประเทศ ไม่ใช่การให้ เอ ไอ เป็นคนจริง ๆ แต่เป็นการสร้างสถานะทางกฎหมายที่มีสิทธิ์และหน้าที่ในขอบเขตที่จำกัด เพื่อให้สามารถระบุผู้รับผิดชอบต่อความเสียหาย และผู้จัดการผลประโยชน์ของสิ่งประดิษฐ์ที่ เอ ไอ สร้างขึ้นมาได้อย่างชัดเจน การโอนสิทธิไปยังผู้ประดิษฐ์ เป็นแนวทางที่ง่ายกว่า โดยการปรับกฎหมายให้ถือว่าสิทธิในการประดิษฐ์นั้นตกเป็นของเจ้าของหรือผู้พัฒนา เอ ไอ โดยอัตโนมัติ เพราะถือว่าพวกเขาเป็นผู้ลงทุนสร้างระบบที่สร้างผลลัพธ์นั้นขึ้นมา ข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย และการเตรียมพร้อมของผู้ใช้งาน เน้นย้ำความสำคัญของการติดตามกฎหมาย คุณอรณิชาและคุณอารยา ได้ให้ข้อเสนอแนะที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับทุกคนที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ ครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้พัฒนา นักลงทุนหรือผู้ใช้งานทั่วไป คุณต้องตระหนักว่ากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ เป็นสิ่งที่ไม่หยุดนิ่ง และมีแนวโน้มที่จะมีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา กฎหมายกำลังปรับตัวเพื่อทัน เอ ไอ ในขณะที่ทั่วโลกกำลังศึกษาเพื่อกำหนดมาตรฐานสากล เช่น องค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลก ดับเบิลยู ไอ พี โอ กฎหมายสิทธิบัตร รวมถึงกฎหมายอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ เช่น กฎหมายลิขสิทธิ์ ความรับผิดจากผลิตภัณฑ์ Product Liability และกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล จะมีการปรับแก้เพื่อให้ทันต่อเทคโนโลยี ความจำเป็นในการติดตามกฎหมายต่อเนื่องสำหรับผู้ใช้งานและธุรกิจที่ใช้ เอ ไอ ในการสร้างสรรค์นวัตกรรม จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งที่ต้องติดตามและทำความเข้าใจการเปลี่ยนแปลงทางกฎหมายอย่างต่อเนื่อง เพราะสิ่งที่คุณทำได้วันนี้อาจผิดกฎหมายในวันหน้า หรือสิ่งที่คุณเคยทำไม่ได้ อาจจะถูกกฎหมายในอนาคต การทราบความคืบหน้าของกฎหมาย จะเป็นเกราะป้องกันทางธุรกิจ และเป็นโอกาสในการใช้ประโยชน์จากนวัตกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้น การใช้เครื่องมืออื่นในการคุ้มครอง จนกว่ากฎหมายสิทธิบัตรจะปรับแก้ได้ทันท่วงที ผู้ประกอบการยังสามารถใช้ทางเลือกอื่นในการคุ้มครองนวัตกรรมที่ เอ ไอ สร้างขึ้น เช่น การใช้ความลับทางการค้า Trade Secret ซึ่งเน้นการรักษาความลับของสูตร หรือกระบวนการคิดค้น เพื่อรักษาความได้เปรียบไว้ ในขณะที่รอความชัดเจนทางกฎหมาย ปัญหาของสิทธิบัตรสำหรับสิ่งประดิษฐ์จาก เอ ไอ จึงไม่ใช่แค่เรื่องว่าใครคือผู้ประดิษฐ์ แต่เป็นเรื่องของการจัดการความเสี่ยง และการสร้างโอกาสในโลกที่เทคโนโลยีกำลังแซงหน้ากฎหมาย ผมขอเน้นย้ำอีกครั้งว่า การติดตามความเคลื่อนไหวทางกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ อย่างสม่ำเสมอ คือสิ่งสำคัญที่สุดที่คุณต้องทำในยุคนี้ครับ ผมขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงและแนวคิดอันล้ำค่า จากงานวิจัยของคุณอรณิชาสวัสดิชัย และคุณอารยาสิงห์สงบ จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ที่เป็นเข็มทิศนำทางในการพูดคุยวันนี้ครับ หวังว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะได้รับความรู้และข้อคิด ในการเตรียมพร้อมรับมือกับยุค เอ ไอ ที่กำลังจะมาถึงสำหรับวันนี้ ผมธีรยุทธ์บานชน จากสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยขอนแก่นต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ